ฮายสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ต่อตอร์ปิโดเนี่ยจะมาแนะนำโน้ตบุ๊กนะครับที่มีการ์ดจอรุ่นใหม่สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะเลย คือจะทำให้เราเพลิดเพลินแล้วก็เล่นเกมสนุกมากขึ้นนะครับ นี่เลยตะดานนี่ครับ gaming notebook นะครับ เอ็ม เอช ไอ Katana GF หกหก นะครับ ที่เราแนะนำโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยเพราะว่าเขามากับการ์ดจอรุ่นใหม่นะครับ นั่นก็คือ GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ นั่นเองทำให้เราเล่นเกมได้ไหลลื่นนะครับ ด้วยเทคโนโลยี NVIDIA DLSS ใช้การ render ขั้นสูงนะครับ ด้วย เอ ไอ บน Tensor Core เพื่อเพิ่ม frame rate และ Multi Processor สำหรับสตรีมมิ่งทำให้เพื่อนๆเนี่ยเวลาเล่นเกมเนี่ยจะได้กราฟิกที่สมจริงมากขึ้นนะครับ เอ ไอ อัจฉริยะเนี่ยจะทำให้ภาพคมชัดยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ การ์ดจอ GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยก็เหมาะแก่คนที่ชอบเล่นเกมมากๆเลยนะดำเมี่ยมเลยทุกคนนี่ดูคือได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาบกาตานะนะเขาก็เลยชื่อว่า เอ็ม เอช ไอ Katana คือดีไซน์สวยงามนะครับ คนออกแบบเนี่ยชื่อว่าซึโยชินางาโนะนะครับติ๊งตองเป็นชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ คงไม่ใช่แคนาดาหรืออะไร <laughs> ชื่อญี่ปุ่นขนาดนี้นะครับ ผลงานที่รู้จักกันเนี่ยก็จะเป็นภาพ artwork นะครับ มาจากเกม The Romance of the Three Kingdom นะครับ แสงไฟคีย์บอร์ดสว่างไสวนะครับ เป็นสีแดง มี numpad และมีปุ่มลัดสำหรับเล่นเกมด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมดูนะครับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยเล่นเกมแล้วจะเป็นยังไงนะ ซึ่งเกมที่เราเล่นเนี่ยก็คือ Marvel's Avengers นะครับ อันนี้คือเราเปิดระบบ dlss ไว้แล้วนะ เราจะทดสอบไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยโจ๊บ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 บิน ทะยานนะครับ นี่ครับเป็นฉาก cutscene นะครับ คือทำภาพออกมาสวยมากๆดูจบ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 ไปเลยทอวูบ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 อย่างเท่นะครับทุกคน ตำรวจกำลังช่วยยิงนะครับ มาแล้วทรอทุกตัวตัวโชว์หน่อยกด F ปืดโอ้โหความหมดเจอพลังของเทพทอหน่อยมาอึ๊บตึ๊บตบตบปืดจึ๊บจึ๊บตึ๊บ ปุ๊บ ดี นะมาเจออีกตัว ตัวนี้อึดอาจารย์อาจารย์อาจารย์
Oh my God!
อึดกด F แป๊บนึงลองก่อน กด F ดีโอ้โหตัดขานะครับ ตัดขาไปเลย เอาล่ะ เราไปกันต่อนะครับ แต่ว่าทางขวางอยู่กด F Attack Power Attack นะครับฮูดโตดเทพเจ้าสายฟ้ามาแล้วจ้า จึ๊บวืดไป เดี๋ยวนะป่าคอนใช่ไหมป่าคอนจ้าปืดชาร์จลงปลา มาอีก มาอีกสิ มาอีกสิตีปลาอืดปลาปลา ปลาอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้จืดจืดจืดชาร์จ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  ไปเลยจ้า <laughs> พอเราไปไหนแล้วเนี่ย เรียกกลับมา เรียกกลับมาก่อน <laughs> เรียกกลับมา มันมี combo อะไรอีกไหมปึ๊บ อ๋อ dash หลบได้เหรอเฮ้ยจุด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 ปึ๊บปึ๊บ dash หลบ dash หลบปึ๊บ dash หลบ dash หลบดี dash หลบดี ไม่ทันละสิ ไม่ทันละสิ dash หลบ <laughs> จะ dash ทำไมนี่ตบ ตบ ปึ๊บ เอาไป ไอรอนแมนมาช่วยนะครับ นี่ โอ้ไม่มาตั้งนานแล้วเรา กดเลขหนึ่งนี่ มาชาร์จพลัง ไม่ไหวแล้วจ้า อย่าให้เทพเจ้าสายฟ้าโกรธนี่ combo กับไอรอนแมนนะครับ ไงล่ะ ตีไม่เข้า ตีไม่เข้า เดี๋ยวนะ หมดฤทธิ์แล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวกด F Power Attack Power Attack อืดอันนี้ต้องชาร์จนะครับ อันนี้ต้องชาร์จ ได้เล่นเป็นไอรอนแมนแล้วครับ ทุกคน มา มาสิ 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 ยิงไม่โดนเลย <laughs> โดนแล้วฮึดมา มา มาสิ จุดฮึดจุดจุดจุดโอ้ฉากอลังการมาก ฉากอลังการมาก ดู ฮึดฮึดฮึดจ้ะฮึดจ้ะฮึดจ้ะ damage damage แรงนะครับ damage แรงดีดีลอยไปด้วยยิงไปด้วยจึ๊บจึ๊บจึ๊บยิง beam ยิง beam ฮึบหลบ มาสิ มาสิ โอ้เยอะเหลือเกิน ทุกคนดู เฮ้ยอ่ะว้าโอ้ยหลบได้จ้า เทพสอย่าง ไม่เป็นไรนะครับ มาช่วยแล้ว เลขสองจึ๊บดี เอาไปซา beam beam บึ๊บบึ๊บเอาอีกใช่ไหมเอาอีกใช่ไหมเอาอีกใช่ไหมดี เดี๋ยวเล่นอย่างนี้เลยเหรอ แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้วจ้าฮึดฮึดฮึดนี่ฮึบหลบก่อนหลบหลบก่อน เอาไปดินี่จึ๊บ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 ต่อยต่อยป้อมต่อยป้อมต่อยป้อมอึดอึดเรียบร้อย บินก่อนบินหลบก่อนบินหลบก่อนหลบก่อนอืดอ๋อจืดยิงเรียบร้อยป้อมพังนะครับยิงป้อมก่อนอันนี้อันนี้จึ๊บจึ๊บชาร์จยิงยิงนี่แกลอยเหรอแกลอยล่วงลงมาล่วงลงมาซะเหนื่อยเอาการนะเนี่ยทุกคนอ๋อไม่โทนี่สตาร์คไม่ไหวไหมเนี่ยโอ้ดูยิง beam ครับอ๋อไปแล้วโอ้เดอะฮักมาจ้าเดอะฮักบอกไม่ไหวขอออกลงบ้างว้าวน้ำลายเดี๋ยวตุ้มไม่ไหวแล้วจ้าไม่ไหวแล้วไอ้พวกนี้โอ้รถถังข้างหน้านะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบเอาสิเอาสิเฮ้ยเอาสิหลบฮือจ้าตูบตีรถถังรถถังพังไปซะเฮ้ยหลบมาไปข้างหน้าต่อจำอืดจำกระโดดเกาะเอาสิเอาสิฟึบกระโดดขึ้นไปอีกดีซากปรักผักพังแบบโหอลังการมากฮึบกระโดดไปเลยจ้าไปเลยจ้าฮึด อืดสแมนปา โอ้โห นี่แหละนี่แหละนี่นี่ ไงล่ะ นี่ครับสังเกตว่ามันไม่แหลกเลยนะครับคือลื่นไหลอันนี้คือเราขนาดเราอัดอยู่นะเนี่ยกระโดดเกาะอันนี้จึ๊บอ่ะ ไปต่อจ้าปึ๊บดีติติลีไปซีนี่สังเกตสะพานไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ปึ๊บไปครับโอ้เกาะเป็นสไปเดอร์แมนเลยนี่แกเป็น The Hulk นะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ล่วง The Hulk ล่วง ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ กระโดดต่อฮึดมาแล้วมาแล้วเลขสามจึ๊บฮึบเจอ ability โอ้ โจ กระเด็นไปทั้งกองเลยเจอกัปตันอเมริกาหน่อยจึ๊บเอาไป ปุ๊บ ฮึบโดนโดนซ้ำซ้ำอีก อุ้ย แย่แล้วระเบิด โอ้ถือระเบิดแฟลชมาสิมาสิมาสิอ่ะบล็อกได้บล็อกได้บล็อกได้ ดีบล็อกได้เอาคืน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 นี่เอาคืนมาสิมาสิดวลการต่อสู้หน่อย นี่บล็อกบล็อกได้มีโล่นะจ๊ะมีโล่นะจ๊ะ โล่แห่งอเมริกา โล่แห่งอเมริกาโล่แห่งอเมริกาปึ๊บดีอึดยังบุกเข้ามาอีกเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะ อึดเอาไป ปึ๊บปึ๊บต่อยต่อยเฮ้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 ย ตัวนี้เฮิร์ตเจิดอึดอึดนี่เตะวืบเรียบร้อย โอ้โหมาเยอะเหลือเกินจะไหวไหมเนี่ย <laughs> มาไม่เป็นไรนะครับเจอท่านี้หน่อย ยืบว่า เป็นไงอย่างเท่โอ้ดูภาพดิเพื่อนๆสวยงามสุดๆ นอกจากโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยจะมีการ์ดจอ nvidia GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ แล้วเนี่ยคือชิปประมวลผลเขาเนี่ยเป็น Intel Core ไอ เจ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่ารุ่นก่อนนะครับถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมีแกนประมวลผล แปด core นะครับที่มาพร้อมความเร็วสูงสุด สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ เลยทั้งเล่นเกมแล้วก็ทำงานได้ด้วยนะครับหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับเป็นจอที่เหมาะกับสายเกมเลยแถมขอบจอเนี่ยก็บางด้วยคุณภาพเสียงนะครับก็มาตรฐาน High Resolution Audio นะครับ มีซอฟต์แวร์ปรับแต่งเสียงให้เป็น Nahimic อ่ะพี่แล้วโน้ตบุ๊กอันนี้เนี่ยมันจะเล่นนานๆได้ไหมเนี่ยคือไม่ต้องห่วงนะครับเขามีระบบระบายความร้อนอย่างดีเลยคืออันเนี้ยมันจะเป็น Cooler Boost ไฟ นะครับ คือจะมีเฉพาะ เอ็ม เอช ไอ เท่านั้นนะครับ คือในนี้เนี่ยในตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีพัดลม สอง ตัวนะครับ แล้วก็จะมี heat pipe นะครับจำนวนสูงสุดถึง หก เส้นเลย ขยายเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ เพิ่มความกว้างของท่อระบายความร้อน เพื่อให้สายเกมอย่างเราเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลยนะครับในระหว่างเล่นเกม ส่วนสายสตรีมมิ่งเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เราสามารถ connection กับโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่สะดุดเลย เพราะอันนี้เนี่ยเขารองรับ Wi-Fi หก นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธได้ด้วย ใครมีแบบว่าอุปกรณ์บลูทูธอะไรเนี่ยก็เชื่อมกับโน้ตบุ๊กนี้ได้เหมือนกันนะ โอเคครับ ใครที่สนใจนะครับโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอช ไอ Katana GF หกหก นะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับที่มีเทคโนโลยีที่ดีมากๆเลย เพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงก็ไปลองศึกษากันก่อนนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ต่อตอปิโดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย.